รถใหญ่ก็ขับได้แบบชิลๆ BMW X7 xDrive 40d M Sport สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ RI Review ที่นี่ Europa Motor ราชพฤกษ์นะคะ ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนตอนนี้มีรถ BMW และมินิให้คุณได้เลือกนะคะ มากกว่า 60 คันค่ะ สนใจ BMW รุ่นอะไรสอบถามกันมาได้เลย บอกเลยปีนี้นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำแล้วก็ขายดีมีรถเข้ามาให้ได้รีวิวเรื่อยๆเลยนะคะ นี่คือ BMW X7 ค่ะคุณผู้ชม ใครชอบรถ BMW รุ่นนี้กันบ้างคะ รีวิวไปหลายรุ่นหลายคันแล้วนะ ที่ผ่านมาก็คือขายไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้มาอัปเดตกันนิดนึง BMW X7 ตอนนี้ในสต็อกเรามีรถให้เลือก 4 คันด้วยกันนะคะ มี X7 30D M Sport 3 คันค่ะ และ X7 40d M Sport 1 คันนะคะ ก็คือคันนี้นั่นเอง คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม นู่นนู่นนู่นด้านหลังอะค่ะ สีดำคันนั้นน่ะ BMW X7 40d M Sport LCI จริงๆ ตอนแรกจะรีวิว แต่ไม่ทันติดจองไปแล้วค่ะ นี่ก็เลยนำสีขาวมาให้ได้ชมกันนะคะ แต่คันนี้จะเป็นโฉมก่อน LCI ใครที่มี plan อยากจะขับรถในช่วงปีใหม่ พาครอบครัวไปเที่ยวขับขึ้นเหนือขึ้นดอย X7 เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ออปชั่นจัดเต็มภายในห้องโดยสารกว้างนั่งสบาย สายลุยอะ love เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่า X7 คันนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง นี่คือรถ BMW X7 xDrive 40d M Sport รหัสตัวถัง G07 ค่ะ คันนี้ปี 2022 วิ่งมาแค่ 41,000 โลเท่านั้นนะคะ มาพร้อม BSI 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โล warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดเดือน 7 ปี 2028 ค่ะสำหรับราคาของ BMW X7 คันนี้นะคะ ราคา 3,790,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มทั้งคัน มาชมรีวิวกันได้เลยค่ะ BMW X7 xDrive 40d M Sport คันนี้นะคะ ภายนอกสีขาว Mineral White ค่ะ โดดเด่นด้วยระบบไฟหน้า BMW Laser Light กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นแบบ Active Air Stream มาพร้อมกล้อง Surround View 360 องศา และ X7 คันนี้นะคะ ได้โลโก้ BMW M ครบรอบ 50 ปีด้วยค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และเซ็นเซอร์มาให้ด้วย ชุดแต่ง M Aerodynamic ค่ะ มีระบบกันสั่นสะเทือน Suspension ช่วงล่างถุงลม สำหรับขุมพลังของ BMW X7 คันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบแถวเรียง 3,000 ซีซี 3.0 ลิตร Twin Power Turbo พละกำลังสูงสุด 340 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive อัตราเร่ง 0-100 ทำได้ภายใน 6.1 วินาที ความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่ 243 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ด้านข้าง ล้ออัลลอย BMW Individual ขนาด 22 นิ้วลาย Wide Spoke แบบสลับสี แต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงิน วัสดุตกแต่งขอบประตูขอบหน้าต่าง rack หลังคา สีดำเงา Black High Gloss กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว ประตูรองรับ Comfort Access และปิดประตูได้ด้วยระบบ soft close ด้านข้างมีกาบบันไดมาให้ทั้งสองข้างเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงค่ะ ดีไซน์ส่วนท้ายหรูหราและทรงพลัง โดดเด่นด้วยไฟท้าย ถอยจอดได้อย่างสะดวก มีกล้องหลังและเซ็นเซอร์ ด้านล่างท่อคู่ ชุดแต่ง M Sport ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ BMW X7 เป็นรถขนาดไซส์ใหญ่นะคะ ที่ฝาท้ายเขามี 2 ชิ้น มีด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แต่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็สะดวกในการใช้งานนะคะ กดปุ่มเดี๋ยวฝาท้ายก็จะเปิดปิดให้อัตโนมัติ ตอนนี้ฝาท้ายชิ้นบนนะคะ เปิดแล้วอ้ายก็กดปุ่มนะคะ เพื่อทำให้ฝาท้ายชิ้นล่างนะคะ พับลงมา แล้วตัวรถก็มีขนาดค่อนข้างสูงเลย ถ้าจะให้ขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะ สามารถที่จะปรับระดับความสูงต่ำของรถได้นะคะ ก็จะมีปุ่มมาให้ที่บริเวณส่วนท้ายตรงนี้ พอกดปุ๊บนะคะ รถเขาจะปรับระดับให้อัตโนมัติเลย ไม่ว่าจะเป็นปรับให้สูงขึ้นหรือปรับให้ต่ำลงค่ะ ตอนนี้อ้ายก็กดให้ปรับต่ำลงนะคะ จะได้สะดวกในการขึ้นลง พอระดับของตัวรถลดลงมาแล้ว เรามีกระเป๋าเดินทางก็วาง สามารถใส่ของสะดวกนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปนั่งก็ได้ ง่ายด้วย นี่เดี๋ยวนั่งให้ดู เห็นไหม นั่งได้ง่ายๆเลย พร้อมที่จะชิลๆไปเที่ยวกับครอบครัวไปแคมปิ้งนะคะ นี่วางกระติกนะคะ ชมวิวกางเต็นท์ข้างๆ ชิลๆแบบนี้รับปีใหม่ได้เลย และถ้าหากว่าเรามีกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็สามารถที่จะวางที่บริเวณส่วนท้ายตรงนี้ได้ แต่ถ้าของเยอะไม่พอจริงๆนะคะ ก็สามารถพับเบาะที่บริเวณแถวหลังนะคะ เพื่อวางของเพิ่มเติมได้ ซึ่งเบาะทุกที่นั่งทุกตำแหน่งเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งหมดเลย ปรับไฟฟ้าได้ มีปุ่มให้ที่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดเนี่ยเบาะเขาจะปรับให้อัตโนมัติ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ BMW X7 นะคะ พร้อมลุยแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่านั่งสบายขนาดไหนค่ะ มาดูภายในห้องโดยสาร BMW X7 กันนะคะ ภายในค่ะ โดดเด่นด้วยเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังแท้นุ่มแล้วก็นั่งสบายค่ะ ตัวเบาะสีน้ำตาลนะคะ รับกันกับบริเวณแผงประตูเลยค่ะ การตกแต่งภายในนะคะ ก็มีความหรูหราด้วย วัสดุตกแต่งนะคะ ลายไม้ค่ะ ตัดขอบโครเมียม บริเวณเกียร์ ปุ่ม iDrive และปุ่ม Start นะคะ จะเป็นการตกแต่งด้วยคริสตัลนะคะสำหรับฝั่งผู้ขับขี่พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control with Stop and Go ค่ะ จอเรือนไมล์เป็นแบบ Live Cockpit Professional มี Head Up Display ให้ด้วยนะคะ ซึ่งจอกลางนะคะก็มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆนะคะ รองรับการทัชสกรีน สั่งงานผ่านปุ่ม iDrive นะคะ รองรับคำสั่งงานด้วยมือ คำสั่งงานด้วยเสียงค่ะ คันนี้นะคะฟังเพลงเพราะด้วยชุดเครื่องเสียงลำโพง Bowers and Wilkins ค่ะ แน่นอนค่ะ รองรับระบบ Entertainment ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ฟังเพลงผ่านวิทยุแอปพลิเคชันฟังเพลงบลูทูธได้เลย มี Navigation นะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยมี Driving Assistant ด้วย มี Parking Assistant ด้วยนะคะ มีระบบช่วยขับถอยหลังค่ะ มีมุมกล้องแบบ 3 มิติ มองภาพได้รอบคัน X7 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบแอร์ 5 Zone เลยนะคะ แอร์ด้านหน้า แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้นะคะ เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน ด้านหน้ามีช่องวางโทรศัพท์มือถือรองรับ Wireless Charge มีช่องวางแก้วน้ำให้ 2 ช่อง ที่สามารถรักษาอุณหภูมิแก้วทั้งร้อนและเย็นได้เลยค่ะสำหรับโหมดการขับขี่นะคะ คันนี้มีให้เลือกนะคะ หลายโหมดเลย มีทั้ง Adaptive ค่ะ Eco Pro Comfort และโหมด Sport ค่ะ BMW X7 คันนี้นั่งสะดวกสบาย ผู้โดยสารตอน 2 นะคะ ตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะ 2 ที่นั่งแยกกันอย่างนี้นะคะ แล้วเบาะหนังนุ่มมากอะค่ะ เหมือนนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านชิลๆเลย แล้วมาพร้อมกับ การอำนวยความสะดวกทั้งฟังก์ชันของตัวรถนะคะ มีแอร์ให้ด้านหลังปรับอุณหภูมิได้ มีช่องเสียบ USB รองรับ Type C ให้ 2 ช่อง มีช่องวางแก้วน้ำให้ 2 ช่องนะคะ สามารถชมภาพยนตร์นะคะ ฟังเพลงที่คุณชื่นชอบผ่านตัวจอ Entertainment ตรงนี้ได้ มีมาให้ 2 จอเลยนะคะ 2 ฝั่งเลย และหากเดินทางไกลต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะปิดม่านบังแดดได้ทั้งซ้ายขวาเลย มีปุ่มมาให้ที่แผงประตูนะคะ และด้านบนนะคะ คันนี้จะเป็นหลังคากระจก Panoramic Glass Roof Sky Lounge นะคะ 3 ตอนด้านหน้าตรงกลางและด้านหลัง ก็สามารถปิดม่านนี้ได้เช่นเดียวกัน พอปิดแล้วนะคะ ห้องโดยสารก็จะมีความมืดนะ แบบนี้ก็สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงได้แบบสบายเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านนะคะ ชิลๆเดินทางไกลแบบนี้สบายมากเลยคุณผู้ชม และสำหรับท่านที่ต้องนั่งบริเวณแถวหลังสุดนะคะ ก็สามารถนั่งได้อย่างสะดวกเลยนะ พับเบาะตอน 2 นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้ากดปุ่มเบาะเขาปรับให้อัตโนมัติขึ้นลงได้อย่างสะดวก แล้วก็มีแอร์มาให้ด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำ ด้านบนมีหลังคากระจก ชมวิวได้นะคะ นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW X7 xDrive 40d M Sport นะคะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมถูกใจไหมคะสำหรับคันนี้ ใครที่มี plan อยากขับรถช่วงปีใหม่พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ สายลุยนะขึ้นเขา คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ รถสวยแล้วก็ไมล์น้อยด้วยวิ่งมาแค่ 40,000 กว่าโล ราคาพิเศษเลย 3,790,000 บาทค่ะ ท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไว้ค่ะ ตอนต้นคลิป X7 ตอนนี้เรามีให้เลือก 4 คัน มีทั้ง X7 30 DM Sport และ X7 40 DM Sport นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางไลน์กันมาได้เลย และหากคุณผู้ชมชอบรถ BMW ฝากติดตามโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube และ TikTok ของ Europa ด้วยนะคะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ